อำนวยการช่าง สวัสดีครับ อยู่ที่วัดปทุมวันนะครับ นี่จอดแล้ว ไป พาไปชม โอ้แทบจะไม่มีที่ลงนะครับ รถพื้นที่ค่อนข้างจะเล็กครับ แคบหน่อย ดูปลายท่อครับ ดูโล่งมากเลยตรงนี้ ช่วงล่าง โอ้ไปเก็บมะขามมาด้วยเนี่ย เป็นอีกหนึ่งอู่นะครับ ที่ต่อรถได้เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองครับ ทางอุ้มนี่ จะแปลกเลยครับ เด่นเลยครับ ทางอุ้ม โอ้โห ดูมีทางบันไดขึ้นให้ด้วยครับ สองพันยี่สิบห้า หน้าเขาแบบเงาสวยนะ เว้าโค้งแบบสวยนะครับ โอ้โห งานเขา สวยครับ อำนวยการช่าง ลูกดาวเลด ชุดตู้ปากคอเลดทั้งหมด สุดจริง นี่แหละครับฝีมือคนไทยครับ ใครชอบอู่ไหนก็ลองดูครับ ผมมารีวิวให้ชมประมาณนี้นะครับ ผมจะไม่ได้บอกสเปคทั้งหมดนะครับ ส่วนใครที่สนใจอู่ไหนก็ ทักทายสอบถามมาได้ครับ แล้วพบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ